สวัสดีครับท่านผู้ชมครับตั้มเกษตรพอเพียง เกษตรมือใหม่ครับวันนี้นะครับผมก็จะมาหมักดินปลูกในกระถางนะท่านผู้ชมในกระถางแบบนี้ ก็มีพี่น้องเราสอบถามมาหลายท่านว่า เราจะหมักในวงล้อรถยนต์ได้ไหมหมักในกระถางไว้ ได้ไหมหมักนู่นนี่นั่นไหมได้หมดครับท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชม มีวัตถุดิบอย่างเช่นพวกใบไม้ก็ดี มีมะพร้าวสับก็ดีมี อะไรแกลบดิบก็มีหรือแกลบดิบแกลบที่หมักเสร็จก็ได้หมดนะครับเอาพวกนี้มาผสมกันเสร็จแล้วเรามาคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็ เอามาหมักไว้ในกระถางหรือเอาหมักไว้ใน ยางล้อรถยนต์ เมื่อมันย่อยสลายได้ที่แล้ว ก็ควรจะทิ้งประมาณผมนี่จะทิ้งประมาณสักสองเดือนนะท่านผู้ชมกว่ามันจะ ย่อยสลายได้ที่เมื่อมันย่อยสลายได้ที่ดีแล้ว เราค่อยเอา พืชผักเราไปปลูกนะครับไม่ว่าจะเป็นมะเขือพริกต้นไม้แล้วก็แล้วแต่พืชผักอย่างอื่นเอาค่อยไปปลูก เราก็จะได้มีดินปลูกที่อุดมไปด้วยแร่ธาตุนะครับอินทรีย์วัตถุแล้วก็มีพวกสารอาหารครบถ้วนนะให้กับพืชผักของเรา เมื่อเราปลูกไปแล้วมันก็จะเจริญเติบโตเหมือนด้านหลังของผมเนี่ยครับท่านผู้ชม อ้าวเดี๋ยวท่านผู้ชมมาดูใกล้ๆนะครับวันนี้ผมจะใส่อะไรลงไปมั่งในเรื่องของการหมักดินปลูกในกระถางมาดูกันเลยครับอันดับแรกนะครับนี่ผมเก็บใบไม้มาครับ ก็เป็นทั้งใบก้ามปูและใบอื่นๆนะ อ่ะ ก็ประมาณลำหนึ่งลำรถเข็น นะครับ <coughs> ส่วนที่สองที่ผมจะใส่ตรงนี้ก็จะเป็นมะพร้าวสับที่ผมแช่เสร็จเรียบร้อยนะครับ ส่วนที่สาม ผมมีแกลบ หมักอยู่ผมก็ใส่ลงไปนะครับใส่ลงไป ส่วนที่สี่อันนี้จะเป็น ก้อนก้อน เห็ดเก่านะก้อนเชื้อเห็ดเก่านะครับเนี่ย นะพอดี เขาให้มาก็ใส่ลงไปนะครับ พวกก้อนเชื้อเห็ดเก่า ที่เขาไม่ใช้แล้วก็ใส่ลงไปครับได้มาอยู่สี่ห้าก้อนก็เติมลงไปครับ ก้อนเชื้อเห็ดเก่าในพี่น้องท่านใดมีก็เอามาผสมดินปลูกได้นะครับ เอามาผสมดินปลูกเอามาหมักได้นะครับ เพราะว่ามันเป็น อ่ามันผ่านการหมักมาเรียบร้อยแล้วมันถึงถึงแม้มันจะเป็น ขี้เลื่อยยางพาราก็แล้วแต่แต่มันผ่านการกระบวนการหมักนะผ่านกระบวนการนึ่งการหมัก นะครับเอามาใส่ได้ ส่วนที่สี่ตรงนี้ก็จะเป็น ขี้วัวครับท่านผู้ชม นะครับขี้วัวครับ ขี้วัว จะเป็นขี้วัวแห้งขี้วัวหมักอะไรได้หมดนะครับ เมื่อได้อย่างนี้แล้วนะครับ ลำดับต่อไปที่ผมจะเอามาใส่เรือมารดราด ก็คือนี่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง นะครับผมจะใส่หนึ่งขวดเลย นะครับที่จะใส่ลงไป อันต่อไปก็จะเป็นจุลินทรีย์น้ำซาวข้าว <coughs> ที่มันเป็นสีลักษณะแบบนี้ก็ผมหมักมานานนะครับ หมักมาเป็นเดือนสองเดือน อันที่สามนี่ก็จะเป็นจุลินทรีย์ จาวปวกนะครับท่านผู้ชมมีอันไหนก็ใช้อันนั้นได้หมดนะครับ มีอันไหนใช้อันนั้นจุลินทรีย์ มี อี เอ็ม ก็ใช้ อี เอ็ม อย่างเดียวก็ได้ ถ้าไม่มีสักจุลินทรีย์ ไม่มีสักตัวใช้น้ำเปล่านะครับใช้น้ำเปล่า ใช้น้ำเปล่าก็ได้ครับท่านผู้ชม เมื่อได้อย่างนี้แล้วผมก็จะเอารดราดอย่างนี้ครับท่านผู้ชมไม่เติมไม่ผมไม่เติมน้ำแล้วครับ รดราดออกไปเลยเราจะเป็นการหมัก นะ หมักแบบนี้ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราดูอีกทีถ้ามันความชื้นไม่มีเราก็เอาน้ำมาเติมอีกทีหนึ่ง อ่าตอนนี้ได้แค่นี้ก่อนเมื่อมันได้อย่างเรา รวมกันอย่างนี้แล้วก็เอามา คุยขี่เอามาผสมกันก่อนครับ เอามาไว้ฝั่งนี้ก่อน เดี๋ยวเราจะกลับไปฝั่งนู้นเนาะ ไว้ฝั่งนี้ก่อน เอาตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายที่ต้องเติมลงไปก็คือดินครับท่านผู้ชม เติมดินลงไป นะครับ นะเติมดินลงไป ผมจะใส่ดินสักสามพั่ว นะครับ อ่าเติมดินลงไป เจอน้องไส้เดือนเก็บก่อนครับ เสร็จแล้วเราก็เอามาผสมกันเอามาคลุกเคล้ากันก่อน เติมน้ำลงไปอีกหน่อยหนึ่งครับ อันนี้สังเกตเราเองนะครับว่า ถ้ามันยังแห้ง ยังแห้งอยู่เราก็เติมน้ำได้ นะครับเติมน้ำได้ ก่อนได้ยัง เติมน้ำอีกหน่อยหนึ่ง แบบนี้ครับท่านผู้ชมเรียบร้อยแล้วครับ นะเรียบร้อยแล้ว นะเมื่อเรียบร้อยแล้วก็ตักใส่ ในกระถางหรือตักใส่วงบ่อ หรือตักใส่กระสอบวันนี้ผมจะหมักในกระถาง ก้นกระถางผมก็จะมีถ่าน นะครับถ่านไว้รองพื้น ถ่านพวกนี้ไม่ใช้แล้วครับมันเอาไว้รองพื้นเพราะว่า หนึ่งเวลาเรา เมื่อดินเราย่อยสลายเสร็จเนี่ยเราปลูกอะไรลงไปเรารดน้ำอะไรลงไปเนี่ย ก้นตรงเนี้ยมันจะมีมันจะโปร่งมันจะระบายน้ำได้ดีเพราะว่ารูกระถางมันเล็กนะครับมันเล็ก นะมันจะระบายน้ำได้ดีอันที่สองถ่านก็จะเป็นตัวช่วยในเรื่องของการ ให้เป็นที่อยู่ของจุลินทรีย์นะครับเป็นที่อยู่ของจุลินทรีย์นะครับ อ่าทีนี้ก็จะเอาหมักอย่างนี้แล้วครับท่านผู้ชม ผมก็จะเอาหมักอย่างนี้เลยนะครับ นะใช้มือเลย อ่ะหมักมันจะประมาณนี้ หมักอย่างนี้นะครับเนี่ย เสร็จเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมแบบเนี้ย นะครับเสร็จอย่างนี้แล้วก็ เอากระสอบ เอาเอากระสอบมาคลุมไว้ คลุมไว้อย่างนี้ ก็เอาไปตั้งไว้ที่ร่ม นะครับตั้งไว้ที่ร่ม ตั้งไว้ที่ร่มเสร็จ ประมาณสองเดือนท่านผู้ชม ประมาณสองเดือน นะ คลุมไว้ก็ไปตั้งที่ร่มทิ้งไว้อย่างเงี้ยประมาณสักสองเดือนให้มันย่อยสลาย ดีแล้ว นะครับ ให้มันย่อยสลายดี เมื่อเราหมักไปได้สักสองเดือน ท่านผู้ชมก็มาดูหน้าตาของมัน นะมันจะร่วนซุยอย่างนี้ครับท่านผู้ชม อันนี้เป็นดินปลูกชั้นดีเลยครับท่านผู้ชม นะ เป็นดินปลูกชั้นดีเลย นะเราจะปลูกอะไรก็ปลูกได้ลงไปเลยครับตอนนี้ผมจะปลูกตะไคร้ ก็เอาปลูกลงไปเลยครับแบบนี้ นะครับ แบบนี้ อ่ามันมีพวกหนอนพวกอะไรก็ไม่ต้องตกใจครับท่านผู้ชมปล่อยมันอยู่อย่างนี้ครับปล่อยมันอยู่อย่างนี้แหละ มันก็ช่วยพรวนดินอะไรให้พวกเรามีไส้เดือนมีกิ้งกือตัวเล็กก็ปล่อยมันอยู่ในกระถางเนี่ยครับท่านผู้ชมมันเป็น ตัวที่ช่วยในเรื่องของการพรวนดิน นะไส้เดือนก็ช่วยในเรื่องของการพรวนดินนะครับพรวนดิน ย่อยสลายช่วยย่อยสลายเนี่ยน้องไส้เดือน ท่านผู้ชมไม่ต้องไปตกอกตกใจมันครับเนี่ยน้องไส้เดือน นี่นะครับเนี่ย ก็ปล่อยมันอยู่อย่างเงี้ยครับท่านผู้ชม แล้วก็เอาดินกบๆเขาไว้เขาก็อยู่ในนี่แหละ ก็เป็นการช่วย ในเรื่องของการช่วยย่อยสลายแล้วก็ พรวนดินในกระถางของเราให้ร่วนซุยให้โปร่งให้ดินมันเป็นโพรงเป็นรูมีอากาศเข้าไป รากของพืชก็สามารถสอนใส่ ไปหาอาหารได้ดีขึ้นนะครับ ครับในเรื่องของการหมักดินในกระถางหมักดินปลูกในกระถาง ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมเห็นผมทำแล้วก็น่าจะทำได้นะท่านผู้ชมมีวัตถุ วัตถุดิบมี เศษหญ้าเศษตั้งหญ้าสดหญ้าแห้งหญ้าอะไรใบมงใบไม้อะไรมาหมักได้หมดครับมาหมักได้หมดมีเศษอาหารก็เอามาหมักได้ครับมีเศษอาหารมีอะไรก็เอามาหมักได้หมด นะครับ ไม่ไม่ว่าจะเป็นเฉพาะอย่างที่ผมเลือกมานะครับท่านมีแกลบดิบมีใบไม้มี อะไรอ่ะมีขี้วัวนะสองสามอย่างก็หมักได้แล้วครับนะมีดินผสมหน่อยนึงใช้ดินผสมหน่อยนึงครับเพราะว่าเราจะ ต้องการดินเราไม่ต้องการปุ๋ยอย่างเดียวต้องมีดินผสมด้วยนะครับ ซึ่งในอัตราที่ใช้นะครับอาจจะใบไม้ทั้งสองส่วน อย่างอื่นก็หนึ่งส่วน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 นะครับใบไม้ทั้งสองส่วน นะนอกนั้นก็เป็นอย่างละหนึ่งส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งส่วนนะครับก็เอามาหมักรวมกันท่านมีจุลินทรีย์ตรงไหนก็เอารดราดนะครับไม่มีก็ใช้น้ำเปล่ารดราดนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ